หลังจากที่ติดตั้ง Windows เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาตรวจสอบการตั้งค่าต่างๆ เพื่อให้การใช้งาน Windows นั้นเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ อย่างแรกก็คือ แป้นพิมพ์ นะครับ ให้เราคลิกไปที่ตรงนี้ ถ้ามีไทยอยู่แล้วนั่นแสดงว่าเราติดตั้งคีย์บอร์ดภาษาไทยไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่ายังไม่ติดตั้งนะครับ ก็คลิกไปที่ More Keyboard Setting แล้วก็คลิกไปที่ Add a Language แล้วก็ไปเลือกไทยนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการติดตั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็จะมีไทยอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ หรืออาจจะอยู่ด้านบน ตรงนี้ เป็นการสลับแป้นพิมพ์ ของคีย์บอร์ดว่าจะใช้ภาษาไหนเป็นภาษาเริ่มต้นเวลาที่เราบูต คอมพิวเตอร์หรือว่าเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเนี่ยต้องการให้แป้นพิมพ์ ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยเป็นภาษาแรกให้เราคลิกแล้วก็เลื่อนสลับไปมาแบบนี้นะครับ ถัดมา Country Origin นะครับตรงนี้ให้เลือกเป็น Thailand แล้วก็ Regional Format ให้เลือกเป็นไทยนะครับ จะมีผลอย่างไรก็คือเวลาที่เราเลือก Regional Format เป็นไทยนะครับ พวกวันที่ต่างๆ รูปแบบก็จะเป็น เวลาของประเทศไทยเป็นปีพศนะครับ ถัดมา Administrative Language Setting ตรงนี้คลิกแล้วก็ ให้เลือกเป็นไทย ถ้ายังไม่เป็นไทยนะครับ ให้คลิกไปที่ Change System Locale นะครับ แล้วก็ไปเลือกไทย Thailand นะครับ แล้วก็ Copy Setting ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ Format กับ Location ถ้ายังไม่เป็นไทยนะครับ ให้เราติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็คลิกโอเคนะครับ นะ ในกรณีที่เราเปลี่ยน System Locale ตรงนี้นะครับ มันจะให้มีการบูตเครื่องนะครับ เราอาจจะให้บูตในภายหลังก็ได้นะครับ นะหลังจากที่ตั้งค่า Apply แล้วก็คลิกโอเคนะครับ ถัดมา ก็ไปที่ Typing แล้วก็ไปคลิกที่ Advanced Keyboard Setting ตรงนี้เนี่ยเราจะตั้งปุ่มตัวหนอนนะครับสำหรับ สลับภาษาของแป้นพิมพ์นะครับให้เป็นไทยเป็นอังกฤษนะครับ เราก็มาคลิกที่ Input Language Hotkey จากนั้นคลิกไปที่ Change Key Sequence แล้วก็มาเลือกที่ Grave Accent นะครับ แล้วก็ Switch Keyboard Layout เนี่ยก็เลือกเป็น Not Assign คลิกโอเคแล้วก็คลิก Apply แล้วก็คลิกโอเคไปนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของเวลานะครับ ให้เราคลิกเมาส์ขวาตรงเวลาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Adjust Date and Time Time Zone เนี่ยก็ให้ดูเป็น UTC บวก07 บางกอกฮานอยจาการ์ตานะครับ นะแล้วก็ในส่วนของเวลาที่แสดงผลถ้าไม่ตรงนะครับ เราก็คลิกไปที่ Sync Now นะครับ ก็จะทำให้เวลานั้นตรงกันนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นการตรวจสอบการตั้งค่าหลังจากที่เราติดตั้ง Windows เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อเราตั้งค่าต่างๆ อย่างถูกต้องเนี่ยก็จะทำให้การใช้งาน Windows ของเรานั้นเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ